เราจะแก้ไขยังไงให้โลกนี้ยังมีพลังงานใช้ไปนานๆดีนะ อ๋อ คิดออกแล้ว เรียนกระบวนการพิทักษ์พลังงาน รวมพลังกู้โลก ออกปฏิบัติการเดี๋ยวนี้ พวกเราคืออนาคตของโลก
ฝากโลกด้วยนะทุกคน
เราทุกคนมีหน้าที่ช่วยกันรักษาพลังงานของโลกใบนี้ แม้จะมีคนออกสำรวจและตามหาแหล่งพลังงานทดแทนอยู่เสมอ ก็ใช่ว่าเราจะไม่ต้องใส่ใจพลังงานเลย
และวิธีช่วยโลกก็ทำได้ง่ายๆนะครับ แค่ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้ และใช้พลังงานเท่าที่จำเป็น เรื่องง่ายๆที่ใครๆก็เป็นฮีโร่ได้
แค่เข้าร่วมกระบวนการประหยัดพลังงาน
ชัยโย โลกเรามีพลังงานใช้ต่อไปแล้ว